โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตธานิมยังตามโควันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโร มะเส นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
อันนมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธาเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏทายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอชยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
อนมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะไสโย โยมะคะปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสาหสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏฐายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนยยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุทัสสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอชยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวัฏธัมเม